ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะครับเปิดแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับยิ่งออมให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.95% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแคมเปญตัวนี้กันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับบัญชีเงินฝากนะครับดอกเบี้ยสูงนะออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงยิ่งออมยิ่งดีฮะให้อัตราดอกเบี้ย 1.95% นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 7 พฤษภาคม ถึง 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าว เปิดบัญชีครั้งแรกนะครับขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป ฝากถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับ สามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้เลยนะครับ สามารถสแกนตัวนี้ได้นะ ข้อมูลตัวนี้นะครับ หรือโทรสอบถาม 026459000 นั่นเองนะครับนะข้อมูลเปิดบัญชีขั้นต่ำ500 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับ วงเงินคงเหลือไม่เกินนะ 200,000 บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 1.95% ต่อปีทั้งจำนวนนะครับ แล้วก็วงเงินคงเหลือมากกว่า 200,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารนะครับ ทั้งจำนวน ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศนะครับ และอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั่นเองนะครับ เงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับ ยกเว้นพนักงานสัญญาจ้าง หรือลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้นะครับ เปิดบัญชีเงินฝาก 1 รายต่อ 1 บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับ จ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะครับ วันที่ 29 มิถุนายน และ 29 ธันวาคมครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะครับ ได้รับบัตร ATM ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะปีแรกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับ ลงชื่อนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับลิงก์นี้นะครับ สนใจฝากเงินกับธกส.ดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะปึ๊บ แล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากกับทางธอส.นะครับ ก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมาให้ข้อมูลหรืออะไร หรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ สำหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากธอส.ก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีจำกัดนะคือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์ สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลย นะแล้วติ๊กปุ๊บนะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกำหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีจำกัดอยู่นะครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสนใจแบบไหนอะไรนั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ติดต่อ 026459000 นะครับหรือทาง @GHBank นะครับสามารถดูได้ผ่านหลายช่องทาง LINE Facebook นะครับ ตัว X นะแล้วก็ตัว YouTube ก็สามารถที่เข้าไปได้หรือสแกนข้อมูลนะครับเพื่อเข้าไปรับรายละเอียดข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงตัวนี้นะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมนะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ1หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ2ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้ คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ รักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2 ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย